คลิปนี้ผมพามาชมกระบะเข้าใหม่อีกแล้วสำหรับคันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus ครับคันนี้ได้โฉมปี สองพันสิบเก้า ครับคันนี้ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สภาพกริบมากบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์ สองแสนแปดพัน โลแต่ดูสภาพบอกเลยว่าใหม่เหมือนป้ายแดงจริงคันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะทุกหมื่นโลนะครับคันนี้น็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอดผมตรวจเช็คให้ละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พามารีวิวแบบเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้เลยนะครับราคาดีด้วยคันนี้นะได้โฉมปี สิบเก้า ใครสนใจอยู่หรือตามหาโฉมนี้อยู่นะครับหรืออยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องท็อปรถกระบะมือสองนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์ หนึ่งทับหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพวันนี้นะครับผมพามาชมกระบะเข้าใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับใครหาสีขาวอยู่บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นโฉมยอดนิยมนะฮะที่ราคาเนี่ยดีมากแล้วก็ยอดขายเนี่ยดีสุดๆนะคันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus คันนี้ได้โฉมปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับเป็นโฉมหน้าหล่อนะครับและเป็นตัวรองท็อปนะตัวนี้เป็นตัวรองมาจากตัว G นะครับมีจอมีกล้องถอยแล้วเรียบร้อยนะคันนี้ออปชั่นฟังก์ชันมีมาครบนะได้เป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เลขไมล์นะครับอาจจะดูเยอะนิดนึงนะครับ สองแสนแปดพัน โลแต่ต้องบอกเลยว่ารถเนี่ยโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วน็อตเนี่ยเดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะครับรถมือเดียวประวัติศูนย์ครบนะตรวจเช็คระยะทุกหมื่นโลนะครับเดี๋ยววันนี้พามาไล่เรียงกันนะครับราคาเนี่ยผมเปิดให้เลยคันนี้เพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจัดฟรีดาวน์รายได้อยู่ประมาณ หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปเนี่ยพี่ๆมาจัดฟรีดาวน์ได้เลยซื้อคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำนะไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะเดี๋ยววันนี้พามารีวิวแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้เลยนะครับสำหรับตัวรถนะโฉมหน้าหล่อนี่ E Plus เขาจะได้มาเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยจะมีไฟ daytime นะครับ running light เป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้ด้วยนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังด้านหน้าโครเมียมตัดกับด้วยสีดำ piano black แบบนี้เลขทะเบียน หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับทะเบียนสวยมากนะครับตัวนี้และดูเหลี่ยมสันตัวรถสีสันตัวรถเนี่ยบอดี้สวยจริงนะท่านผู้ชมนะคันนี้ใครได้ไม่แบบไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องใหม่นะครับได้อยากได้ราคาที่มันถูกนะครับและสภาพดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ได้เป็นสีขาวนะครับสีขาวในตลาดก็หายากแล้วนะสำหรับตัว E Plus นี้นะฮะห้าสามเก้าเท่านั้นคุณผู้ชมและไม่ต้องห่วงผมมีบริการตรวจรถให้ฟรี สองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทกลางด้วยมีใบเซอร์ออกการันตีให้ว่ารถคันนี้ห้าดาวนะครับนะล้อแม็กนะครับได้เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทครับคุณผู้ชมและตัวยางคันนี้เป็นยางเดิมติดรถมาปี สอง พันยี่สิบห้า ครับท่านผู้ชมนะครับยางใหม่เลยนะครับปียี่สิบห้ายาง Bridgestone นะครับดอกยางแน่นๆเอาไปใช้งานอีกยาวๆสภาพดีสภาพกริปนะครับตัวนี้ช่วงลงช่วงล่างโอ้โหใหม่กริปจริงๆนะท่านผู้ชมนะเลขไมล์นะครับบอกได้เลยว่าสวยกว่าบางคันที่ไมล์หลักหมื่นอีกนะท่านผู้ชมคันนี้นะครับกระจกข้างนะครับปรับไฟฟ้าเป็นสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้กระจกแท้เดิมครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะใครที่แบบอยากได้ฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์บอกผมมาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับภายในตัวนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับเดินด้วยตะเข็บขาวแบบนี้แล้วพี่ๆดูนะครับตัวสภาพเบาะเลขไมล์สองแสนนะครับสภาพตัวเบาะนี่สภาพกริบจริงๆนะครับเดี๋ยวเราสปาให้ซักให้อีกหนึ่งรอบนะครับก่อนส่งมอบพวกนี้นะตัวเบาะเนี่ยจะเป็นรอยคราบง่ายจริงๆต้องต้องบอกก่อนตามตรงนะครับท่านผู้ชมนะครับอะไรเยอะหน่อยนะบางทีก็อาจจะมีรอยคราบนะครับตัวนี้มาดูเลขไมล์กันนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์อยู่ประมาณ สองแสนโล สองแสนก็อีก แปดพัน โลนะครับผมสตาร์ทรถให้พี่ๆดูเลยนะครับคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิมไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับคันนี้ สองแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่ โลนะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังแล้วเรียบร้อยเป็นแบบ multifunction ด้วยแล้วก็ตัวเนี้ยหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะตัวนี้แล้วก็ นี่ให้ดูเลยหน้าจอ touch screen มีกล้องหลังครับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดนะแต่ตัว E Plus เนี่ยเขาจะมีกล้องหลังแล้วนะครับนะตัวนี้แล้วดูสภาพภายในเนี่ยพวกเนี้ยหัวเกียร์ไม่มีช้ำนะท่านผู้ชมอันนี้หัวเกียร์เดิมเลยนะครับไมล์สองแสนโลปกติเนี่ยบางคนที่เขาใช้แบบไม่ค่อยทนุถนอมหัวเกียร์เขาจะถลอกพวกนี้อันนี้แต่สภาพดีเลยมีโหมด Eco โหมด Power ให้ด้วยนะครับกล่อง cool box มีครับตัวนี้เก็บความเย็นได้นะครับเอกสารสำเนารถมีให้ครบนะฮะคู่มุงคู่มือมีครบเลยคันนี้หลังคาเนี่ยจะเป็นสีเบจนะแล้วดูสภาพหลังคานะครับท่านผู้ชมหลังคาสภาพดีนะครับไฟส่องสว่างมีให้นะครับแอร์แบ็กครบมีกระจกแต่งหน้าให้ไม่มีรอยยันเลยท่านผู้ชมดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างกันนะครับนี่เป็นรถเข้าใหม่นะครับรถเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานคันนี้นะที่วางพักแขนนี่ดำๆใหม่ๆแบบนี้สภาพกริบแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับเห็นท่านผู้ชมนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะแล้วก็เม็ดอาร์คพวกนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยเห็นไหมท่านผู้ชมเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยเดิม body เดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหัวน็อตนี่เห็นไหมท่านผู้ชมไม่มีรอยแกะรอยขันนะติ๊กเกอร์ความดันลมยางอะไรเนี่ยอยู่ครบเลยกลอนประตูสีเดิมไม่มีสีพ่นแลบนะคันนี้สีเดิมบางๆทั้งคัน สวยจริงนะครับคันนี้นะใครที่แบบไม่ได้ติดเลขไมล์นะคันนี้มาจัดได้เลยห้าสามเก้านะครับผมมีปีสองพันสิบแปดอะเลขไมล์แสนห้าราคาเท่ากันนะแต่ปีต่ำกว่านะครับสวยเหมือนกันนะมีสองคันนะสีขาวนะและดูสภาพภายในท่านผู้ชมดูก่อนนะครับตัวบงตัวเบาะเนี่ยโอ้โหสภาพกริปสภาพดีจริงครับหลังคามาดูกันครับเม็ดอาร์คเห็นไหมท่านผู้ชมเม็ดอาร์คชัดเจนเดิมจากโรงงานนะครับรีวิวให้ดูแบบนี้นี่เหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้เผื่อใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกนะครับมาดูรถจริงมาทดลองขับเนี่ย จองออนไลน์ได้ครับมีบริการเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับตัวนี้นี่เห็นไหมท่านผู้ชมเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับลูกกระบะเดิมๆแบบนี้กลอนประตูสีเดิมไม่มีพ่นแลบนะแล้วเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับยางใหม่นะครับปียี่สิบห้าทั้งสี่เส้นนะครับสภาพสวยคัสทรงคัสซีเนี่ยสภาพดีจริงนะครับไม่มีสนิมนะครับสติ๊กเกอร์ด้านท้าย Prerunner มีมาครบนะฝาท้ายนะครับตัวนี้นี่เซ็นเซอร์ติดตั้งมาให้ด้วยสองตำแหน่งนะครับแล้วดูช่วงล่างกันสักนิดนึงนะครับช่วงลงช่วงล่างนี่โอ้โหล้อแม็กยางอะไหล่คือช่วงล่างใหม่ๆดำๆแบบนี้สภาพดีจริงนะมาดูด้านนี้มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับและแม็กไลเนอร์นี่นะท่านผู้ชมแม็กไลเนอร์ไม่มีรอยแตกหักนะครับสภาพอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับด้านลูกกระบะด้านท้ายเห็นไหมท่านผู้ชมเม็ดอาร์คจะเห็นชัดเจนแบบนี้โครงสร้างเดิมๆนะฮะฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับนี่ซีลเดิมนะสามารถเอาเล็บจิกเข้าได้นะครับไม่มีรอยขันจริงนะฝาท้ายเนี่ย รถสวยจริงๆคันนี้นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับไล่ให้ดูแบบนี้ ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเผื่อใครอยู่ต่างจังหวัดรีบจัดรีบจองกันก่อนได้นะหรือมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้นะครับที่บริษัททออโต้เราเปิดบริการทุกวันเดี๋ยวฝั่งนี้ติ๊กเกอร์ Prerunner เนี่ยติดให้นะเดี๋ยวติดให้คันนี้ยังสปาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมาดูฝั่งนี้การโครงสร้างว่าสวยแค่ไหน นะโครงสร้างฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมหัวน็อตเช่นเดิมครับไม่มีรอยแกะรอยขันนะครับโครงสร้างเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะเม็ดอาร์คนะผมแกะให้ดูนะเม็ดอาร์คด้านบนนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเดิมแท้จากโรงงานนะครับรถสวยจริงๆนะครับให้ดูแบบละเอียดแบบนี้อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะพี่ๆทักเข้ามาได้เลยนะครับนะโครงสร้างเนี่ยพวกนี้ทุกอย่างเดิมนะนี่แล้วเขาขัดสีไปนะมันจะมีพวกละอองสีมาติดนะเดี๋ยวเขาเช็ดทำความสะอาดให้นะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะแผงประตูเดิมๆแบบนี้ซีลกาวเดิมๆนะครับสวยจริงคันนี้นะโลโก้ด้านข้าง Hilux มีมาครบเลยนะเดี๋ยวด้านหน้าเดี๋ยวผมพามาชมโครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่าว่ารถสภาพดีสภาพเดิมขนาดไหนเดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างด้านหน้ากันครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เครื่องยนต์เป็น จี ดี Asian Boost ขนาดนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะต้องบอกเลยว่าดูสภาพเครื่องยนต์ครับท่านผู้ชมเลขไมล์ สองแสน โลแต่สภาพเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนเลขไมล์หลักหมื่นเลยนะท่านผู้ชมน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มนะดูเครื่องยนต์ไม่มีสั่นนะตัวนี้เครื่องยนต์นิ่งมากนะควันไม่มีไหลน้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะฮะตัวนี้สภาพดีๆกิ๊บๆอันนี้ผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับให้ดูแบบจะๆเลยเต็มๆเลย คันหน้าครับท่านผู้ชมเห็นไหมตาปั๊มตัว L ต้องอยู่ครบนะตัวนี้รูพวกนี้ต้องกลมแบบนี้นะครับคันหน้าเดิมนะครับรูกลมทุกอย่างนะครับซ้ายขวาแก้มนะครับซับด้านในพวกนี้นะครับก็คือเดิมๆจากโรงงานครับท่านผู้ชมไล่ไปให้ดูแบบนี้นะครับยันหัวน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีรอยแกะรอยผ่อนจริงนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบแบบนี้ฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานแผ่นเพจครับหมุดเดิมครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังพวกนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็ซุ้มล้อนะครับตัวนี้ไม่มีฉีกขาดนะครับซุ้มล้อสีเดิมนะครับไม่มีการทำสีใหม่ใดๆหัวน็อตใสๆนะครับไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคันนี้โครงสร้างเดิมๆสนใจมาดูรถจริงมาทดลองขับกันก่อนได้นะฉนวนกันความร้อนเนี่ยไม่มีกรอบไม่มีร่อนหรือตกของช้าง นะครับติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะรูกลมทุกอย่างเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับพวกนี้ซีลพวกนี้ก็ยังเดิมๆจากโรงงานนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของคันนี้กับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus คันนี้ได้โฉมปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์คันนี้อยู่ สองแสนแปดพัน โลกับราคาค่าตัวเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของกับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ Prerunner แบบนี้นะครับรีบติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับของเรานะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะครับได้เครดิตดีประวัติดีเนี่ยได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับผ่อนแค่ เก้าพัน บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะครับหรือใครอยากนัดเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ก็ติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้เดี๋ยวผมพารีวิวพาทดลองขับกันได้หมดนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ